Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน มั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชน โทร 1115 บางจากผู้นำพลังงานทดแทน
ช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกล กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 นะครับคุณผู้ฟังที่อยู่กรุงเทพในช่วงหยุดยาวๆก็ขอให้มีความสุขกับถนนโล่งๆแต่ว่าตามห้างก็ยังคงคึกคักเหมือนเคยแหละครับส่วนท่านที่เดินทางไปเที่ยวไปพักผ่อนต่างจังหวัดก็ขอให้ขับรถด้วยความระมัดระวังและก็ขอให้มีความสุขตลอดเส้นทางนะครับขับรถอย่าประมาทแล้วก็ขอให้มีน้ำใจกับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนด้วยกันและที่สำคัญต้องเคารพกฎจราจรด้วยนะครับมาถึงช่วงนี้ครับช่วงที่2ของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 นะครับในช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกลขอบคุณบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบางจากผู้นำพลังงานทดแทนนะครับขอแสดงความยินดีกับบางจากที่คว้ารางวัลความเป็นเลิศด้าน CSR โดยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณวิสุทธิ์ศรีสุพรรณนะครับได้มอบรางวัลดีเด่นสาขาความเป็นเลิศด้านความรับผิดชอบต่อสังคมแก่คุณวัฒนาโอภานนท์อมตะรองกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนในงาน Thailand Corporate Excellence Award 2015 ซึ่งจัดขึ้นโดยสมาคมการจัดการธุรกิจแห่งประเทศไทยสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนทางเลือกในการลงทุนจากบลจ.กรุงศรีครับบลจ.กรุงศรีเสนอการลงทุนใน LTF RMF เตรียมตัวรับเต็มๆเมื่อลงทุน LTF RMF กับบลจ.กรุงศรีรับสิทธิลดหย่อนภาษีโอกาสรับผลตอบแทนที่ดีและโปรโมชั่นพิเศษเมื่อลงทุนระหว่างวันที่ 5 มกราคมตั้งแต่ต้นปีจนถึง 30 ธันวาคมนี้นะครับนอกจากนั้นในช่วงนี้บลจ.กรุงศรีเสนอขายกองทุนเปิดกรุงศรีตราสารหนี้ต่างประเทศ AI 6M16 เสนอขายครั้งเดียวจนถึงวันที่ 14 ธันวาคมนี้กองนี้เป็นกองทุนรวมตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับรับซื้อคืนหน่วยลงทุนอัตโนมัติเป็นกองทุนที่มีนโยบายลงทุนในต่างประเทศอย่างน้อย80%ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนเป็นกองที่ไม่จ่ายเงินปันผลนะครับประมาณการผลตอบแทน 1.95% ต่อปี ลงทุนขั้นต่ำ 510,000 บาท เสนอขายครั้งเดียวจนถึงวันที่ 14 ธันวาคมนี้นะครับ นอกจากนั้นครับบลจ.กรุงศรียังคงเสนอขายกองทุนกรุงศรีตราสารหนี้ 6M122 เสนอขายจนถึงวันที่ 14 ธันวาคมเช่นเดียวกันนะครับเป็นกองที่รับซื้อคืนหน่วยลงทุนอัตโนมัติ แต่ว่ากองนี้เนี่ยเป็นกองทุนที่มีนโยบายการลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐ และหรือเอกชนนะครับ ประมาณการผลตอบแทนจะอยู่ที่ 1.6% ต่อปี กองนี้ลงทุนขั้นต่ำเพียง 10,000 บาท เสนอขายจนถึงวันที่ 14 ธันวาคมนี้นะครับ ดังนั้นครับไม่ว่าจะสนใจกองทุน LTF RMF กองทุนเปิดกรุงศรีตราสารหนี้ต่างประเทศ AI 3M16 หรือกองทุนกรุงศรีตราสารหนี้ 6M112 ของบลจ.กรุงศรีสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บลจ.กรุงศรี 02 657 5757 02 657 5757 หรือที่เว็บไซต์ www.krungsriasset.com นะครับคุณผู้ฟังครับสำหรับรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองเคล็ดลับสู่ความมั่งคั่งเส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนในวันอาทิตย์วันพรุ่งนี้ 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกานะครับจะเป็นตอนที่1ครับที่เรานำเอาไฮไลท์ของสัมมนาประทีปทัศน์สู่ความร่ำรวยและมีสุขโดยดร.ประทีปตั้งมติธรรมประธานกรรมการบริหารบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนนะครับเป็นเคล็ดลับสู่ความสำเร็จและร่ำรวยเริ่มต้นจากศูนย์จนร่ำรวยหมื่นล้านติดตามได้ในรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองในวันอาทิตย์นี้ 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาทางช่อง Cat Channel ของกสท.โทรคมนาคมดาวเทียม C แบนจานดำ PSI ช่อง 190 หรือชมได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราเชิญได้เลยนะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปดูครับทิศทางการลงทุนในน้ำมันทองคำและตลาดหุ้นต่างประเทศที่น่าสนใจเป็นไฮไลท์ในปีหน้าปี 2559 นะครับผมเชิญนักวิเคราะห์กองทุนรวมจากบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทยคุณสานุพงศ์สุทัศน์ธรรมกุลให้เกียรติมาคุยและมาฉายภาพการลงทุนปีหน้าให้เราทราบกันในช่วงนี้ครับคุณสานุพงศ์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนวโน้มการลงทุนในช่วงปลายปีคาบเกี่ยวไปยังต้นปีหน้านะครับ
ครับ
น้ำมันเนี่ยหมองลงไปเยอะไหมครับคุณสานุพงศ์
น้ำมันเนี่ยก็มองลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ หลังจากที่ตัวกลุ่มโอเปกเองเนี่ยไม่ปรับลดกำลังการผลิตลงนะครับ แล้วก็แถมยังมีอุปทานของทางอิหร่านเนี่ยเพิ่มเข้ามาอีกโอกาสที่ราคาน้ำมันเนี่ยจะดีดกลับขึ้นไปแรงๆเนี่ยอันนี้เริ่มเห็นภาพที่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ อิรักเองเนี่ยก็ผลิตเพิ่มเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ากำลังการผลิตเนี่ยที่ออกมานะครับกับอุปสงค์ที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยมันจะพอกันไหมซึ่งตอนนี้เนี่ยโอเปกบอกว่ามันพอกันแต่จริงๆแล้วดูจากราคาที่มันลงมาเนี่ยนักลงทุนก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ละ
อืม ครับ
นะครับ
ดังนั้นเนี่ยมุมมองของทางฟิลิปที่มีต่อทิศทางน้ำมันเนี่ยมองดีหรือว่ามองว่าควรเลี่ยงไปก่อนครับ
ครับ มองได้สองแง่นะครับถ้าเกิดเป็นการลงทุนระยะยาวอันนี้ผมแนะนำว่าหลีกเลี่ยงไปเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้ามองเทรนด์แล้วเนี่ยน้ำมันเนี่ยโอกาสฟื้นตัวเนี่ยค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมองว่าเป็นการเก็งกำไรนะครับระยะสั้นๆบางจังหวะที่มีโอกาสเนี่ย
อืม ครับ
อันนี้ยังพอทำได้เพราะว่าแกลบของราคาน้ำมันเวลาดีดตัวกลับขึ้นมาทีเนี่ยมันคุ้มที่จะเข้าไปเสี่ยงนะครับสำหรับนักลงทุนที่สามารถที่จะรับความเสี่ยงได้สูงนะครับสูงมากด้วยนะครับแล้วก็รับความผันผวนได้ค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ อืม ครับเพราะฉะนั้นน้ำมันถ้าเป็นระยะยาวๆเนี่ยไม่แนะนำเลยใช่ไหมครับ
ยังไม่แนะนำให้ถือนะครับ
ระยะยาวๆอ่ะโอกาสที่ราคาน้ำมันจะกลับมาเฟื่องฟูเหมือนเดิมเนี่ย
ครับ
ก็มีน้อยแล้วใช่ไหม
เริ่มมีน้อยนะครับเพราะว่าหนึ่งคือด้วยกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
shale gas ก็ออกมาอีกนะครับนันนี้เนี่ยมองว่าราคาน้ำมันจะกลับขึ้นไปเป็น100
ครับ
เหรียญเหมือนเดิมเนี่ยโอกาสค่อนข้างยากนะครับแค่ 60ก็ยังยากเลย
อืม ครับ
นะครับ
นะแต่ว่าระยะสั้นๆยังพอเก็งกำไรเป็นรอบๆได้บ้างใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าน้ำมันเนี่ยขึ้นมาสัก5 เหรียญเนี่ยอันนี้ก็ได้เป็น 10% แล้ว
ครับ
นะครับ
ดังนั้นคำแนะนำอย่างเป็นทางการของบล.ฟิลิปต่อสินทรัพย์ประเภทน้ำมันคือ
ครับก็ระยะสั้นเก็งกำไรได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นการลงทุนระยะยาวๆเนี่ยแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงก่อนดีกว่านะครับแล้วก็การจัดสรรกองทุนในพอร์ตเนี่ยก็ไม่มีน้ำมันอยู่แล้วนะครับสำหรับการลงทุนระยะยาว
อืม โอ้ นะฮะการลงทุนระยะยาวเนี่ยบอกว่าในพอร์ตไม่จำเป็นต้องมีน้ำมันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะฮะ
ไม่ควรมีเลยนะครับ
ชัดเจนนะ <laughs> นะแนะนำว่าช่วงนี้ในพอร์ตเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีสินทรัพย์ประเภทน้ำมันนะครับ
ครับ ใช่ครับ
จากน้ำมันผมขยับไปที่ทองคำนะครับ
ครับ
ทองคำเนี่ยหลังจากที่ท่าทีชัดเจนว่าสหรัฐจะขึ้นดอกเบี้ยดูเหมือนว่ารัศมีหรือความน่าสนใจในทองคำเนี่ยมันหมดลงหมดลงไปเรื่อยๆแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็จริงๆแล้วหมดเสน่ห์ไปตั้งแต่ตอนสัก 1,400 1,500 แล้วนะครับแล้วก็ไหลลงมาเรื่อยๆเลยถ้าเกิดไปดูตัว
ครับ
SPDR นะครับตอนนี้เนี่ยกองทุน SPDR ที่เป็นกองทุนทองคำที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยตอนนี้ลดการถือทองคำลงอีกนะครับแล้วก็
ครับ อืม
ไปถือเท่าๆกับตอนประมาณปี 2008 แล้ว
โอ้
นะครับแปลว่าเนี่ยความน่าสนใจในการลงทุนทองคำเนี่ยมันก็ลดลงนะครับแต่ว่าถ้ามองในแง่ของการลงทุนระยะยาวเป็นการจัด
ครับ
portfolio เนี่ยทองคำก็ยังมีประโยชน์อยู่นะครับหนึ่งคือทองคำเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวกลับกับสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆนะครับ
ครับ อืม ครับ
ถ้าเกิดมีทองคำติดไว้บ้างเนี่ย
อืม
เวลาสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆเนี่ยมันพลิกตัวกลับหรือว่ามีการปรับตัวลดลงเนี่ยทองคำเนี่ยก็อาจจะเด้งขึ้นมาช่วยได้บ้างนะครับก็มีติดไว้ไม่เกิน
ครับ อา
10% เนี่ย
ครับ
น่าสนใจนะครับ
ในพอร์ตก็ควรจะมีทองคำไว้บ้างแต่ไม่เกิน 10% อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับนิดๆหน่อยๆนะครับไม่เยอะมาก
เพราะฉะนั้นถือได้มีในพอร์ตประมาณสักไม่เกิน 10%
ใช่ครับ
สำหรับทองคำนะฮะเอ๊ะอย่างนี้คุณสานุพงศ์ก็ลำเอียงสิครับที่น้ำมันบอกไม่ต้องมีเลย
ครับ
แต่ทองคำเนี่ยมีได้ไม่เกิน
ครับ
10%
ครับ
ชอบทองคำมากกว่าน้ำมันอีกเหรอครับ
ต้องดูอย่างนี้ครับในเชิงของการจัดสรรการเงินลงทุนเนี่ยน้ำมันเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์เสี่ยงตัวหนึ่งที่ไปกับตลาดหุ้นนะครับหุ้นขึ้นน้ำมันขึ้นด้วย
ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
หุ้นลงใช่ครับส่วนใหญ่จะไปในทิศทางเดียวกันแต่ทองคำเนี่ยมันกลับกันเวลาเกิดวิกฤตเนี่ยทองคำจะกลับตัวขึ้นมานะครับแล้วก็หุ้นเนี่ยก็จะปรับตัวลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้พอร์ตของเราเนี่ยมีความ
อืม อืม
smooth มากขึ้นในแง่ของผลตอบแทน
ครับ ครับ
นะครับ
ยิ่งสหรัฐเตรียมจะขึ้นดอกเบี้ยอยู่ลงมาล่อแล้วเนี่ยนะครับมองแนวโน้มราคาทองคำจากนี้ไปจะเป็นยังไงจะหลุด1,000
ครับ
เหรียญต่อออนซ์ลงไปไหมครับ
ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดปีหน้าเนี่ยผมยังมองว่าอาจจะยังไม่หลุดนะครับเพราะว่าตอนนี้ทุกคนรับรู้ข่าวแล้วว่าสหรัฐจะขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็แนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็ไม่ได้เร็วด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำน่าจะทรงตัวมากกว่านะครับอาจจะเป็นเชิงของ
อืม ครับ อืม
sideway down นะครับค่อยๆลงไป
ครับ
test 1,000 แต่ว่าคิดว่ายังไม่น่าจะหลุดนะครับ
ปีหน้าก็ไม่น่าจะหลุดนะ
ใช่ครับ
ถามว่าฟื้นไหมก็คงไม่ฟื้นเช่นกัน
ยังไม่ซื้อเพราะว่ามันยัง sideway down อยู่นะครับ
ครับสรุปมุมมองของบล.ฟิลิปต่อทองคำครับ
ครับก็ถ้าเกิดเป็นการลงทุนระยะสั้นหรือระยะยาวที่แบบไม่ใช่การจัด portfolio นะครับแนะนำหลีกเลี่ยงไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นการจัด
อืม
portfolio นะครับก็มีติดไว้บ้างก็ดีนะครับ
ครับติดไว้บ้างก็ดีแต่ไม่ควรเกิน 10% ของพอร์ตลงทุนนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีไว้บ้างนะครับ
ครับ
ผมขยับมาดูตลาดหุ้นต่างประเทศบ้างดีกว่าที่โดดเด่นและน่าจับตามองมากที่สุดในปีหน้าปี 2559 เนี่ยจะเป็นตลาดหุ้นต่างประเทศที่ไหนครับ
ครับ ครับเราก็ยังมองว่าตลาดหุ้นที่ประเทศนั้นมีการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่เนี่ยยังน่าสนใจนะครับอย่างเช่นยุโรปหรือญี่ปุ่นนะครับโดยเฉพาะยุโรปเองเนี่ยผมว่ายังน่าสนใจเพราะว่าตัว
ครับ
ECB เองก็ที่ผ่านมาก็ขยายโครงการ QE ออกไปแล้วแต่ยังไม่เพิ่มจำนวนเม็ดเงินนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ระยะสั้นมีความผิดหวังบ้างนะครับ
อืม
แต่มองว่าไอ้ที่ลงมาเนี่ยเป็นโอกาสที่จะเข้าไปเก็บสะสมนะครับ
ครับ
เพราะว่าต่อให้มีหรือไม่มี QE เพิ่มขึ้นเนี่ยผมมองว่าเศรษฐกิจของยุโรปเนี่ยก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นอยู่แล้วนะครับ
อืม อยากให้คุณสนุพงษ์ช่วยสรุปปัจจัยสนับสนุนตลาดหุ้นและเศรษฐกิจยุโรปหน่อยได้ไหมครับนอกเหนือจากประเด็น
ครับ ครับ
QE เนี่ยมีไหม
ครับก็มีเรื่องของเฟดขึ้นดอกเบี้ยนะครับเฟดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยค่าเงินของ
ครับ
US เนี่ยจะแข็งค่าขึ้นนะครับเมื่อไปเทียบกับสกุลเงินยูโรแล้วเนี่ยก็จะดูว่ายูโรเนี่ยจะอ่อนลง
อืม ครับ
ตรงนี้จะเป็นตัวกระตุ้นอีกทางหนึ่งว่าเขาอาจจะยังไม่ใช้ QE ตอนนี้เพราะว่ารอท่าทีของเฟดก่อนนะครับ
อืมอืม
เพราะว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเขาได้อยู่แล้วนะครับได้ในแง่ของค่าเงินที่อ่อนค่าลงเพราะฉะนั้นเขาก็ยังไม่จำเป็นต้องกระตุ้นตอนนี้
ครับ ครับ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะมีการกระตุ้นเพิ่มขึ้นตรงนั้นน่าสนใจนะครับในการที่จะใส่เม็ดเงิน
ครับ
QE เพิ่มขึ้นมาหรือว่าจะลดดอกเบี้ยเพิ่มนะครับ
ตัวแปรแรกก็คือค่าเงินยูโรมีแนวโน้มอ่อนค่า
ใช่ครับ
จากการเตรียมขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐนะครับตัวแปรหนุนที่2ครับ
ครับ ก็เรื่องของ QE นะครับแล้วก็การฟื้นตัวของเศรษฐกิจของยูโรเองนะครับกลุ่มยูโรโซนเองก็ดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดไปดู
ครับ
พวกประเทศที่มีปัญหาในช่วงวิกฤตเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เริ่มฟื้นตัวกลับมาอย่างอิตาลีสเปนเองนะครับก็เริ่มดูดีขึ้น
อา ครับ
ฝรั่งเศสเยอรมันอาจจะ drop ไปบ้างนะครับแต่ก็ยังอยู่ในเทรนด์ที่เป็นการฟื้นตัวอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะฟื้นตัวไม่ได้เร็วอย่างที่คนอื่นคาดหวังเอาไว้นะครับแต่ก็ยังคิดว่า
ครับ
bottom แล้วนะครับก็คือผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วรอที่จะฟื้นตัวนะครับ
อืม ก่อนจะกลับมาดูกองเด่นๆที่ไปลงทุนที่ยุโรปนะครับ
ครับ
ขอไปแตะตลาดหุ้นญี่ปุ่นหน่อยได้ไหมครับเพราะว่าคุณสานุพงศ์บอกว่าก็ดูน่าสนใจเหมือนกันแต่ว่าน่าสนใจน้อยกว่ายุโรป
ได้ครับ ครับ ครับ
ทำไมถึงมองว่าปีหน้าปี59ตลาดหุ้นญี่ปุ่นยังน่าสนใจล่ะครับ
ในตัวของตลาดหุ้นญี่ปุ่นเองเนี่ยผมว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยยังมีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเขาดำเนินการมาค่อนข้างนานพอสมควรแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยความน่าสนใจก็อาจจะสู้ยุโรปไม่ได้แล้วก็ยังมีเรื่องของสิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกก็คือเรื่องของการเลือกตั้งการขึ้นภาษีนะครับตรงนั้นเนี่ยเคยโดนมาทีหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ อืมๆๆ นะเพราะฉะนั้นถ้ามองตลาดหุ้นต่างประเทศที่น่าสนใจมากที่สุดทางฟิลิปมองว่ายุโรปน่าสนใจที่สุดนะฮะ
ยุโรป ใช่ครับ
รองลงมาก็เป็นญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วผมถามเผื่อไว้บ้างแล้วตลาดไหนบ้างครับปีหน้าตลาดต่างประเทศที่ควรเลี่ยงมากที่สุดครับ
กลุ่มพวกลาตินอเมริกานะครับ
ลาตินอเมริกาเหรอครับ
ใช่ครับเพราะว่าราคาพวก
อืม
commodity เนี่ยมันส่งผลกับประเทศพวกลาตินอเมริกาเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับตรงนั้นเนี่ยจะทำให้ลาตินอเมริกาเนี่ยหมดความน่าสนใจลงไปนะครับโดยเฉพาะตอนที่ราคา
อืม
commodity ตกต่ำแบบนี้เนี่ย
ครับ
ก็ไม่ค่อยจะส่งผลดีเท่าไหร่นะครับ
อา แล้วอเมริกาล่ะ <chuckles>
อเมริกาเนี่ยยังพอลงทุนได้นะครับ
แต่เขาบอกว่าหุ้นมันขึ้นมาเยอะแล้วไม่ใช่เหรอมันแพงแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันหมายความว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันฟื้นตัวอย่างแข็งแรงจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าเพิ่มขึ้นตลาดหุ้นจะพุ่งขึ้นเหมือน
อืม
2-3 ปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่าก็จะค่อยๆขึ้น
ครับ อ
นะครับ
ต้องมาจบที่ตลาดหุ้นบ้านเรา
ครับ
มุมมองของทางฟิลิปต่อตลาดหุ้นไทยปีหน้าดีไหมครับ
ครับ ตลาดหุ้นไทยปีหน้าเนี่ยต้องลุ้นนิดนึงนะครับถามว่าดีไหมผมมองว่ายังดีอยู่นะครับแต่ว่ามันต้องมาพร้อมสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้ด้วยนะครับอย่างโครงสร้างพื้นฐานต้องออกมาเรามีการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นแล้วแต่ถ้าเกิดเศรษฐกิจระยะยาวเนี่ยการกระตุ้นระยะยาวไม่ตามมาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ในอนาคตเนี่ยอาจจะแย่กว่าที่คิดก็ได้แต่ถ้าเกิดมาตามนัดเนี่ยผมว่าตอนนี้เนี่ยโอกาสของไทยก็ยังมีอยู่นะครับ
อืม ครับ อืม ครับ ให้น้ำหนักแค่ไหนกับตลาดหุ้นไทยปีหน้าครับ
มองว่าน่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับจากตอนนี้ 1,300 กว่าๆนะครับถ้าเกิดมองปีหน้าเนี่ยทางฟิลิปเองก็จะมองสักประมาณ
ครับ
1,500 นะครับ
มองประมาณ 1,500 จุดนะฮะ
ใช่ครับ
ณสิ้นปีหน้าปี59นะครับ
ใช่ครับ
น้ำหนักการลงทุนเนี่ยเป็นยังไงครับ
น้ำหนักการลงทุนจริงๆแล้วผมยังมองต่างประเทศดีกว่านะครับเพราะของเรายังต้องมีลุ้นอีกต่างประเทศเนี่ยอาจจะมองได้ง่ายกว่านะครับโดยเฉพาะในฝั่งยุโรปเองหรือว่าญี่ปุ่นเองก็ยังมองง่ายกว่านะครับ
อืม <chuckles> ครับ ครับ มองลงทุนหุ้นต่างประเทศนะครับน่าสนใจกว่าตลาดหุ้นไทยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมกลับมาถึงหุ้นเด่นของยุโรปบ้างนะครับเพราะว่าบล.ฟิลิปมองว่าตลาดหุ้นยุโรปน่าสนใจมากที่สุดสำหรับปีหน้า
ครับ ครับ
ปี 2559 นะครับ
ครับ
ขอตัวอย่างกองทุนที่ไปลงทุนยุโรปเป็นกองหุ้นยุโรปเด่นๆให้เราได้ศึกษาสักกองสองกองนะครับคุณสานุพงศ์
ครับได้ครับที่แนะนำก็จะมี2กองด้วยกันนะครับก็จะเป็นของกสิกรนะครับแล้วก็ของกรุงศรี
ครับ ครับ
2บลจ.นี้เนี่ยลงทุนในกองแม่เดียวกัน
ของกสิกรชื่อกอง
นะครับ K ยุโรปของกสิกรจะเป็น
ครับ
K ยุโรป
ครับ
แล้วก็ของกรุงศรีเนี่ยจะเป็น KFH ยุโรปนะครับมีตัว H ฮ่องกงอยู่นำหน้าด้วยนะครับ
ครับ KFS แล้วก็ยุโรปใช่ไหมครับ
ครับ ยุโรป ใช่ครับ
ของบลจ.กรุงศรีนะครับ
ใช่ครับ
ทำไมแนะนำ2กองนี้ของบลจ.กสิกรกับของบลจ.กรุงศรีครับ
ครับหนึ่งด้วยตัวกองแม่เนี่ยผลตอบแทนค่อนข้างดีอย่างที่สองเลยที่แนะนำสองกองนี้ก็คือมีการป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดยูโรอ่อนป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนไว้ก็จะไม่มีการขาดทุนค่าเงินกลับมาตรงนั้นก็จะเป็นผลดีกว่ากองอื่นๆนะครับซึ่ง
ครับ
เราก็เห็นอยู่แล้วว่าถ้าเกิดมีการทำ QE เนี่ยค่าเงินก็จะอ่อนเทรนจะอ่อนค่าลงอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
กองแม่ของ K ยุโรปเนี่ยเป็นใครครับ
เป็น Alliance นะครับ
อ๋อเป็น Alliance ใช่ไหมครับเขาใช้สไตล์การเลือกหุ้นแบบไหนลงทุนในหุ้นสเปคแบบไหนบ้างครับกองแม่ของทั้งสองกองนี้
ครับใช่ครับ ครับ ก็จะเป็นสไตล์ bottom up นะครับเลือกหุ้นที่มีความโดดเด่นในเรื่องของผลตอบแทนด้วยแล้วก็เรื่องของตัวพื้นฐานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปเทียบผลตอบแทนในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ
ครับ
สำหรับกองแม่ของสองกองนี้
นะครับผลงานของกองแม่ของทั้งสองกองนี้เนี่ยผลงานสร้างผลตอบแทนย้อนหลังเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ค่อนข้างดีนะครับ1ปีที่ผ่านมาก็ประมาณ 20% นะครับการป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนแล้วนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดไปเป็นกองแม่เดียวกันนะครับที่ไม่ป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนคือกอง KF ยุโรปเนี่ยมันจะได้ประมาณสัก 14% นะครับก็ต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับการป้องกันกับไม่ป้องกันความเสี่ยง
ป้องกันเนี่ยให้ผลตอบแทนดีกว่านะครับ
ใช่ครับ
นะฮะทีนี้ถ้าต้องเลือกเอากองใดกองหนึ่งระหว่างกองยุโรปของกสิกรกับกองยุโรปของบลจ.กรุงศรีเนี่ยจะเทียบยังไงดีครับคุณสานุพงศ์
ครับ เทียบยากมากเลยเพราะทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดมาดูผลตอบแทนจริงๆแล้ว1ปีเนี่ยของกรุงศรีเนี่ยยังชนะเฉือนกสิกรนิดนึงนะครับ
เท่าไหร่ครับของกรุงศรี
ของกรุงศรีเนี่ยจะได้ 22%
ครับ
นะครับสำหรับกสิกรเนี่ยจะได้ประมาณ 19%
อันนี้คือย้อนหลังกลับไป1ปีใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับณสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ
ครับ
วัดตรงณสิ้นเดือนพฤศจิกา
นะทั้งสองกองนี้มีกองแม่เดียวกันนะครับ
ใช่ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดจะแนะนำเนี่ยทั้งสองกองได้หมดนะครับไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องว่าอันไหนเฉือนชนะนิดนึงเองนะครับคงไม่เป็นไรมาก
ครับ นะกองแม่เดียวกันก็คือบริหารโดย
นะครับ
Alliance นะครับ
ครับ
สำหรับกองยุโรปของบลจ.กสิกรไทย
ครับ
กับกองยุโรปของบลจ.กรุงศรีแต่ย้ำว่าเลือกกองยุโรปที่ทำประกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ
ครับ ใช่ครับ
นะฮะอันนี้คือ2กองเด่นที่ไปลงทุนในยุโรปนะครับ
ครับ
คำแนะนำสำหรับการจะเลือกกองทุนที่ไปยังลงทุนยังยุโรปครับคุณสานุพงศ์
อย่างแรกเลยอย่างที่บอกนะครับก็คือต้องดูเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนด้วยการลงทุนต่างประเทศมีเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ
ครับ
การทำ QE เนี่ยแน่นอนว่าเรามองเห็นเทรนด์ตัวค่าเงินเนี่ยชัดเจนนะครับ
ครับ
แต่ว่ากลับกัน เมื่อ QE หมดเนี่ยเราก็ควรจะสวิตช์กลับเหมือนกันนะครับ
อืม
การไม่ป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนหลังจากที่การหมด QE ไปแล้วเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะดีกว่ากองที่มีการป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนนะครับอันนี้ก็ต้องจับตาดูไว้ด้วยเวลาไปลงทุนต่างประเทศนะครับ
ครับ นะครับในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าซื้อกองที่ทำประกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนไว้อุ่นใจกว่านะครับ
ใช่ครับ
ท้ายสุดจริงๆครับตัวแปรอะไรบ้างที่อาจจะสร้างเซอร์ไพรส์แล้วก็เป็นความเสี่ยงที่ผู้ลงทุนต้องจับตาให้น้ำหนักมากที่สุดครับคุณสานุพงศ์
ครับก็จริงๆแล้วตัวแปรตอนนี้เนี่ยดูที่เฟดเป็นอันดับแรกแต่หลังจากนั้นเนี่ยต้องมาดูถึงพื้นฐานเศรษฐกิจแล้วนะครับหลังจากขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วนะครับพื้นฐานเศรษฐกิจของสหรัฐเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ
นะครับถ้ายังไปต่อได้เนี่ยผมคิดว่าตลาดหุ้นทั่วโลกเองก็จะปรับตัวตามนะครับแต่ถ้าเกิดไปต่อไม่ได้เนี่ยอันนี้กลับลำลำบากแล้ว
อืม ครับ
นะครับก็อาจจะเห็นความผันผวนของตลาดหุ้นเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยหลังจากขึ้นดอกเบี้ยแล้วเราก็ควรจะไปดูถึงพื้นฐานเศรษฐกิจจริงๆด้วย
ครับ
ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยแล้วการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทตราสารหนี้จะมีความน่าสนใจน้อยลงไปบ้างไหมครับคุณสานุพงศ์
คิดว่าตอนนี้เนี่ยตราสารหนี้เนี่ยอาจจะยังไม่สะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะยังมีความผันผวนอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ตราสารหนี้อาจจะดูกองที่มี
ครับ อืม
duration สั้นๆหน่อยน่าจะดีกว่านะครับ
ครับ มันก็รับข่าวไปเยอะแล้วด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเอาละครับจะฝากอะไรเพิ่มเติมเชิญครับ
ครับก็การลงทุนในปีหน้านะครับแล้วก็ปีต่อๆไปเนี่ยอาจจะมีความยากลำบากมากขึ้นนะครับในแง่ของการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดมีความรู้หรือว่ามีเวลาไม่เพียงพอเนี่ยการวางแผนจัดสรรเงินลงทุนนะครับจัด portfolio แล้วก็มีวินัยการลงทุนที่ดีกว่านี้นะครับน่าจะส่งผลที่จะทำให้ผลตอบแทนที่ได้ตามเป้าหมายจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนอย่างเดียวคงต้องวางแผนด้วยแล้วก็มีวินัยการลงทุนด้วยน่าจะดีกว่านะครับ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับคุณสานุพงศ์ครับ
ได้ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับคุณสานุพงศ์สุทัศน์ธรรมกุลนักวิเคราะห์กองทุนรวมจากบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทยจำกัดนะครับถึงแนวโน้มน้ำมันแนวโน้มทองคำและความน่าสนใจในตลาดหุ้นยุโรปนะครับและก็ฝากกองทุนจากทางบลจ.กสิกรไทยและก็บลจ.กรุงศรีเอาไว้ทำการบ้านเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการลงทุนที่ยุโรปนะครับเอาละครับช่วงนี้เราจะพักกันอีกครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงที่3ของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ ช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกล
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน มั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชน โทร 1115 บางจากผู้นำพลังงานทดแทน